สวัสดีครับนะครับเอาละครับใครอยากมีรถกลับบ้านสงกรานต์นะครับรีบมาเร็วๆนะครับเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่ ใช่แล้ว วันนี้นะคะ ใครที่บอกสนใจนะคะ ออกรถแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะ แต่ก่อนจะออกรถ เก้า บาทนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยกดแชร์ไปกี่เพจก็ได้
ใช่ครับผม
ใครกดแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเก้ามาให้เรานิดนึงอ่า
ครับผมเอาละครับใครอยากได้รถรุ่นไหนแบบไหนสไตล์อะไรนะครับ
จ้ะ
คอมเมนต์มานะครับหรือว่าทัก inbox มาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ประมาณอ่าสามพันคันนะครับเอาล้อเล่นครับผมสามสิบคันก็พอนะฮะ
โอ้โห เออ
อยากดูรุ่นไหนอ่ะรถซิ่งไหมรถซิ่งมีครับผมแบบนี้เลย
อ่ะนี่นี่นี่
นะครับหรือว่าจะเป็นนี่ All New ปี สองพันสิบสอง ครับสีเขียวมิ้นเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นมาดูเลยนะครับสีเขียวมิ้นนะครับผมลงเลี่ยมเรียบร้อยเป็นสีเขียวดำเพราะว่าเราใส่ฝาโปร่งคาร์บอนตัวนี้เป็นสีดำนะครับของแท้นะเนี่ยนะ
มีใครอยู่ไหม
นะไม่
เอาไม่มีไม่มีไม่มี
มีมีมีเครื่องยนต์ข้างในนะครับแต่เขาบอกครับผมถึงเราจะแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งเท่แต่งหล่อแบบนี้นะครับแต่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเน้นใช้งานครับผมสวยเท่หล่อไม่พังนะครับ
โอเค ค่ะ
แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งครับผมนี่ฝาประตูครับผมประตูนี้ก่อน
มามามา
<laughs> ประตูหุ้ม Kevlar ครับผมนี่เลยครับรับประกันจนเบื่อครับผมต้น cab ด้วยนะครับตัวนี้เป็น smart cab cab เปิดได้เป็น All New ปี สองพันสิบสอง นะครับเครื่องยนต์ สองพันซีซี
เออ
แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด สีบอลนะครับตัวนี้จัดทรงโดดเตี้ยให้โคตรเท่เลยนะครับขี่กับบ้านสงกรานต์บอกเลยว่าพวกมองนะครับ
พวกมองพวกมองเลยว่างั้น
พวกมอง มองว่าโอ้โหแต่งเท่ยังเลย
เออ
นะฮะ
คือแบบว่าออกไปปุ๊บไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้ว
ครับผม
ทีเดียวเท่านั้นเลยนะคะ
ใช่ ครับผม
วันนี้ใครสนใจออกรถเก้าบาทใช่ไหม
แล้วฮะ ครับผมมาได้เลยนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับอยากให้ดูเป็นกระบะก่อนช่วงแรกนะครับตามด้วยรถเก๋งอีโคคาร์ตอนเดียวรถตู้มีหมดนะครับรถแล้วดาวเก้าบาทแต่อย่าลืมครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ตั้งจออ่ะลูกค้าท่านใดนะครับหรือว่าท่านใดจองแต่บัตรนี้ณบัตร
อ่ะ
now ตอนนี้นะครับ
โอ้โหภาษา
ไป
ณ บัดนี้เออมา
<laughs> ณบัตรนี้นะครับไปถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ลุ้นรับโชคใหญ่จะบอกให้ครับผมนะครับคุณ
ใช่แล้ว
เอ่อคุณพี่ชื่ออะไรครับ
คุณพี่ เอ้าจำเราไม่ได้เหรอคะอัครเดช ใช่
เอาละครับจองแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะครับลุ้นรับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนี่คือรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง
เออ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ รางวัลที่สองนะครับรองลงมาเป็นอ่าเป็นสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือซัมซุงนะครับเอ
โอ้โห
สิบ เอส
เฮียสุวิทย์แจกเลย
นะครับ แจก
อ่ามา
ครับผมรางวัลที่สามเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าเป็นทีวีสมาร์ททีวีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้า มีทั้งนั้น
เครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไปให้ครบ
มีเยอะแยะอันนี้คือบอกย่อยๆบอกคร่าวๆนะครับแต่ของรางวัลมีเยอะมูลค่าประมาณ
ใช่แล้วค่ะ
ห้าแสน บาท
โอ้โห
ใช่ถูกต้องเรื่องจริง
เรียกว่าออกรถหนึ่งคันเนี่ยได้ของแบบว่าราคาเท่ากับรถเลยดีกว่า
ไม่ใช่ประมาณว่าได้หลายได้หลายคนนะครับแบ่งๆกันไปนะครับสมมุติว่าลูกค้าในเดือนมีนานี้มีหนึ่งร้อยคน
อ่าใช่ได้หลายอย่างค่ะ ค่ะ จ้ะ
เจ็ดสิบคนต้องได้รางวัลแน่นอน
ชัวร์ได้อยู่แล้วเฮียสุวิทย์เขาแจกจริงนะ
ครับผม ใช่
อ่านะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมว่าออกรถแค่ เก้า บาทเท่านั้น เรามีขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยและประกันตัวเครื่อง
ครับผม
หนึ่ง ปีนะคะแต่ว่าตอนนี้ใครที่บอกว่าดูไลฟ์ของเราสองคนอยู่ตอนนี้
ครับผม ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยและแชร์ไปเยอะๆ ใครแชร์แล้วกดเก้ามาเพราะเขาบอกว่ามีในส่วนของนะคะโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มมาให้อีกด้วยนะ
อ่าครับผม
อย่าลืมนะคะ กดเก้าให้ด้วยนะคะ ใครที่กดไปแล้ว
อ่าผมจะบอกงี้
มา จ้ะ
คนแชร์ไม่ได้แชร์ฟรี
ใช่
นะครับแชร์ไปมีคนมาซื้อรถกับเรา
ถูก
ให้ ห้าพัน บาท
โอ้โหจริงเหรอ
มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ญาติมิตรสิทธิ์หายอะไรแล้วแต่นะครับแนะนำมาซื้อให้
เออ
ห้าพัน
โอ้โหเรียกว่าเรียกว่าเป็นค่าแนะนำอ่านะคะใช่แล้ว
เป็นไง ใช่ค่าแนะนำนะครับไม่ นะครับผมไปไปดูรถต่อดีกว่านะครับ
มา ด้านไหนด้านไหน
อ่ะเดินครับผมฮะเดินตรงไปครับผมตรงไปครับผม
มาด้านนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ
นะครับคันต่อไป <laughs> อยู่นี่ก่อนแหมอยู่กับอีซูก่อนนะฮะ
อ๋อนี่ละ อ่า
คันนี้ก็เป็น All New มันครับผมเช่นกับสีเขียวนี้คันนี้นะครับปีเดียวกันพศเดียวกัน
ใช่แล้ว
segment เดียวกันนะครับ เป็นสีขาวดำแพนด้านะฮะแพนด้าน้อยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ฝาฝาอ่าฝาพวงให้
ใช่แล้วค่ะ
ราคาเท่ากันครับผมสองคันนี้นะครับปกติ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เราเราจะขายอยู่แต่ไม่ขายราคานี้นะครับผม
เราจะขายราคาไหน
ขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอ
ลดให้อีกด้วย
ลดแล้ว สองหมื่น
โอ้โหพิเศษสุดเลย
สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ปกติ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
ใช่แล้ว
ครับผมมาเลยอันนี้มาอยากได้แบบไหนมา ไม่มีแต่อีซูนะ toyota รีโวแล้วก็มีนะครับ
อ่ะมาด้านนี้กันบ้างดีกว่าอ่า
ถอยหลังไปครับผม นี่ toyota รีโวปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว Z Edition นะครับ Z Edition สังเกตแบบไหนนะครับอย่าไปสังเกตแค่ติ๊กเกอร์นะครับติ๊กเกอร์ติดได้หมดนะครับสังเกตตัวนะครับ ตัวนี้ตรงแก้มมันจะเป็นป่องๆนิดนึงเขาเรียกว่าโป่งหน้านะฮะโป่งด้านหน้านะครับแล้วก็มีข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะโป่งเหมือนกันเหมือนด้านหน้านะครับนี่ครับผมถ้าเราอ่าถ้าเป็นโป่งนี่มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับมีครับผมเราใส่แม็กยื่นแม็กโผล่แม็กซิ่งนะครับมันไม่โผล่มันไม่ยื่นลูกพี่เราไม่เรียกลูกพี่เราไม่รักไม่ถามนะครับไม่ถามนานนะครับพอถึงปุ๊บอ่ะไปครับเชิญครับผมประมาณนี้
อ่า
นะครับ ตัวนี้เป็น Z Edition ดาวเท่าไหร่ครับผม
ดาวเก้าบาทเหมือนกันนะคะสำหรับ
ขับฟรีเท่าไหร่ครับ
ขับฟรีเก้าสิบวันไปเลยนะคะ
จ่ายเขาวันอีกหนึ่งงวด
ใช่แล้วนะคะแล้วก็รับประกันตัวเครื่องด้วยนะคะถึงหนึ่งปีเลยไม่มีที่ไหนเขาให้นะนอก
เป็นไง ดอกเบี้ยล่ะ
ดอกเบี้ยบอกเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบสองเดือนจ้านี่
โอ้โหเป็นไงครับผมสามร้อยสิบห้าวันเราไม่คิดดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียว
ใช่แล้วนะคะใครสนใจคันนี้นะคะทัก
นะครับ
inbox มาได้เลยและอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วย
อยากจะบอกครับผม
ว่า
อ่าเก้าเก้าเก้ารถบ้านสวิตเรามีสามสาขาให้ใช้บริการนะครับอยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาศรีนครินทร์อยู่สี่แยกลาซาน
ใช่แล้ว อ่ะ ใช่
สาขาบางปลาหรือว่าเทพารักษ์อยู่ตลาดนัดเรือบินนะครับ
อ่าแล้วตรงนี้
สาขา พัฒนาการตัดใหม่อยู่ถนนพัฒนาการตัดใหม่อยู่ใกล้สวนงรเก้าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นโปรโมชั่นเดียวกันทุกที่นะครับ
ใช่ค่ะ ใครอยากเจอปรเมศมาที่นี่นะคะ <laughs> ใครอยากตีปรเมศมาได้ค่ะ
<laughs> มาได้ครับผมเอ้ยอย่าตีสิครับนะฮะอ่าครับผมมาดูเปลี่ยนค่ายกันหน่อยนะครับเป็นนิสสันนาวาร่า
อ่ะมา
เอ็นพีสามร้อย
ใช่แล้ว
ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับโอ้โหแต่งใส่แม็กรถไม่ยังไม่โหลดเป็นทรงยีราฟเลยคันนี้ นี่ของใหม่นะครับ
คันนี้สวยมาก
สีน้ำตาลสีเป็นมะขามครับผมสี
สีนี้หายากนะ
สีหายากครับผมเป็นเม็ดมะขามเม็ดมะขามเทศ
ไม่ค่อยเจอใช่ ไม่มะขามเหมือนเพชรมะขามคั่วไหม
เม็ดมะขามป้อมนะครับเอาละครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับราคา
ค่ะ
ว้าวว้าวจับต้องได้นะครับผมวัยรุ่นอ่าก็ซื้อได้เลยคนเดียวนะครับราคา
ค่ะ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลดไปสักหมื่นหนึ่ง
โอ้โหนี่ปรเมศหักเงินเดือนของปรเมศเลยนะ
หักเลย
พูดเองนะ
<laughs> ลดไปหมื่นหนึ่งเหลือสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน
เออ
บาทคันนี้ดาว
เก้าบาทเท่านั้นนะคะและเก้าสิบวันจ้า
ขับฟรี จ่ายคนอีกหนึ่งงวด <laughs>
ดีนะหลบทันไม่งั้นแทงนมแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ
นะครับผมนะฮะอยากได้รถแบบนี้นะครับเอาไว้ใช้งานสักคันนะครับหรือซื้อขวดให้ตัวเอง
ใช่แล้ว
อยากมีรถกลับบ้านไม่ต้องขี่รถโดยสารไม่ต้องขี่รถไฟไม่ต้องขี่เรือไม่ต้องขี่เครื่องบิน
เออ
เสี่ยงติดกับโรคติดต่ออยู่ตอนนี้ก็เรียกว่าโควิด
ใช่ใช่
สิบเก้า นะครับ
ใช่แล้ว
มีรถตัวตัวขับไปสบายสะดวกสบายสบายใจด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะขับขับบ้านไปเองเลยนะคะนี่เลยใครสนใจนะคะอย่าลืมว่าทาง
ใช่
inbox มาได้เรามีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ถูกต้องครับผมดาวเก้าบาทท่านผู้ชมไม่ต้องถามนะครับว่าวันรับรถจ่ายเท่าไหร่
เก้าบาท
เก้าบาทจบเลยนะครับ
ใครไม่มีโทรมาเดี๋ยวให้ให้ยืม
อ่าเดี๋ยวให้นะครับนอกจากว่าลูกค้าท่านใดนะครับประสงค์อยากดาวเพื่อจะลดค่างวดผ่อนเบาๆอ่าก็ว่ากันไปอันนี้กรณี
เออ อ่ะใช่ ใช่นะคะบางท่านบอกว่าโอ๊ยแล้วดอกเบี้ยล่ะดอกเบี้ยเขาศูนย์เปอร์เซ็นต์นะสิบสองเดือนนะจ๊ะ
ครับผม
แต่หลังจากสิบสองเดือนบอกเลยเลยไม่ต้องกังวลดอกเบี้ยที่ถูกมากอืมมาจ้า
ครับผมเอาละครับมาดูคันต่อไปดีกว่านะครับเป็น
มา
Isuzu All New สี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับราคา
จ้า
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายขายอยู่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ขายขายอยู่ครับแต่ไม่ขายราคานี้นะฮะ
โอ้ ยปรเมศบอกแล้วอย่าเคี้ยวเยอะหมากฝรั่งอะอย่าเคี้ยวเยอะมึนเลย
นะครับ เออ ขายอยู่ครับแต่ไม่ขายราคานี้นะครับอยากให้พี่น้องชาวไทยนะครับได้รถดีๆถูกๆไปใช้ขายสัก
เออ จ้า
ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอ
ลดอีกด้วย
ลดไปแล้ว
นะคะบอกเลยว่าเงินเดือนปรเมศจะไม่เหลือแล้วนะคะใครที่
ครับผมจะหมดแล้วเนี่ยติดลบครับผมนะครับรถเยอะเหลือเกิน
ใช่ใครที่สนใจนะคะอย่างนี้คันนี้ก็เหมือนกันเลยดาวเก้าบาทเท่านั้นนะคะขับฟรีเก้าสิบวันค่ะดอกเบี้ยนะคะ
ครับผม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบสองเดือนด้วยนะคะแล้วก็รับประกันตัวเครื่องนะคะอีกหนึ่งปีเต็มอ่า
ครับผม เอาอย่างนี้ครับผมใครชอบรถกดเก้า
จ้า อ่าอ่ากดกัน
ชอบพริตตี้กดหนึ่ง
ลักษณะลูกค้ากดศูนย์ไม่เอาเลยได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ
<laughs> ชอบทั้งคนทั้งรถ
เอ
กดกดแชร์
อ
เออนะครับ
<laughs> นะคะอย่าลืมว่ากดไปนะคะที่กลุ่มปุ๊บนะแชร์ปุ๊บนะกดเก้ามาให้เราหน่อยนะคะอยากรู้ว่าวันนี้นะมีคนดูเราเยอะแค่ไหนเนาะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเราใส่ชุดสงกรานต์มันมันไลฟ์สดดีกว่า
ได้ไหม
เสื้อลายดอก
ขอใส่บิกินี่ลายดอกได้ไหม
โอ้ยผมชอบผมชอบใส่มาเลยผมยินดีนะฮะ
<laughs> เออเออเออมาต่อเลย
เอาละครับมาดูคันต่อไปครับผม Isuzu Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก คันนี้
จ้า
เป็นตัว แซด วี จี เอส นะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่ามีหน้าจอมีกล้องหลังนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า Highlander นะครับโอ้รถสวยๆรถบ้านใหม่ๆแบบนี้นะครับสภาพรับประกันแน่นอนว่าไม่มีชนหนักแน่นอนครับผมนะ
อ่า ถูกต้องแล้วนะคะระหว่างรถกับพริตตี้ใครสวยกว่ากัน
ก็สวยทั้งคู่ครับผมกดแชร์ครับผมนะเอ
<laughs>
อ
เออนะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะสอบถามได้เหมือนกันนะคะตอนนี้ออกออกรถแค่เก้าบาทเท่านั้นหรือว่าดาวเก้าบาทนะคะใครสนใจอย่าลืมทักมาคันนี้พอแล้วไม่บอกว่าสวยจริงเออ
ครับผม สวยจริงอะไรจริงนะครับดาวเก้าบาทได้มีแล้วมีค่างวดช่วยได้อีกหนึ่งงวดไม่ต้องจ่ายนะครับเดี๋ยวทางเต้นจ่ายให้หนึ่งงวดนะครับเอาละครับคันนี้ราคา
ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะ
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทบริเมฆก็ลดอีกเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งหมื่น
เหลือ
บาท
โอ้โห
เหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ
ถูกมาก
อยากได้คันนี้เอา เอ็ม ร้อยมาแลกขวดหนึ่งไปขับเลย
อ้าวพูดเองนะเอ้ยทอนทอนเนี่ยเอ็มตอนนี้เอ็มร้อยสิบบาทนะ
อ่า เออใช่
ทอนบาทหนึ่งด้วยเออ
มาเลยครับผมดาวเก้าบาทคันนี้ Blue Power หนึ่งจุดเก้า Highlander นะครับตัวนี้ตัว cab นะครับเกียร์ธรรมดานะครับมาคันต่อไปนะครับ
ใช่แล้ว นะคะช่วย
ตอนนี้เราดูหลายๆรุ่นหลายๆคันนะครับ
ใครสนใจถามหน่อยนะคะเพราะตอนนี้เงินเดือนปรเมศนะเดือนละล้านกว่าตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว
ครับผมตอนนี้เหลือประมาณพันกว่าครับผมนะฮะ
อ้าวมาต่อเลย
คันนี้เป็นรีโวปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยมีราคาแคลิบอยนะครับราคา ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขายอยู่ครับแต่ไม่ขายราคานี้นะครับ
อ่า
เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะลดทุกคันเลยแล้วกันนะครับนะ
ลดทุกคันเลยเหรอ
ลดราคาทุกคันนะครับ
อ่าลดเองเลยมา
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ตากล้องมาดูป้ายสคบเดี๋ยวที
ดูป้ายดูป้ายดูป้าย
เดี๋ยวหาว่าโปรเมศเอ่อเมกราคา
ไม่ได้หลอกลวงอ่า
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับปีสองพันสิบห้านะครับชัดเจนนะครับ
นี่นี่ จ้า
ลดไปหมื่นหนึ่ง
ลดเลยปรเมศลดเองลดให้เองเลย
อ่า ลดหมื่นหนึ่ง
เหลือห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ถูกต้องครับผมดาวเก้าบาทครับผม
โหถูกมากอ่ะ ใช่แล้วนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนด้วยค่ะ
โอเคนะครับ
อย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้หน่อยนะ ใครกดแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเก้ามาให้เรานิดนึงนะคะ
อยากจะบอกว่านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นข่าวอยู่ดังมากเลยนะครับสำหรับเชฟโรเลตนะครับ
อะไร เออ ใช่
อ่านะฮะปกติผมขายอยู่อ่าเท่าไหร่วะเนี่ยปกติราคาลืมแล้วนานแล้วห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับพอดีบังเอิญรถเยอะครับผมผมจำไม่ได้นะฮะจำทุกคันไม่ได้นะครับ
โหปรเมศ เออ แต่ตอนนี้ที่นี่ลดไหม
รถแน่นอนแต่จะไม่บอกว่ารถเท่าไหร่นะครับจะขอโม้ก่อน
อ่า อ่ะว่ามาว่ามา
<laughs> นะครับตัวนี้เป็นเชฟโรเลตปีสองพันสิบห้าเป็นตัว L อ่า แอล ที นะครับตัว
จ้า
แซด สิบเอ็ด แต่ว่าตัวสูงนั่นเองนะครับเป็นแคปคันนี้รถสวยมากรับประกันได้เลยซื้อไปไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบซื้อก็ทนขี่ไปก่อน
ก็ต้อง ไม่ก็ต้องคิดใช่ จะบอกว่าไม่ชอบก็ก็ต้องเอาอะเพราะเอาไปแล้ว
นะครับแน่นอนครับผมคือรถตัวนี้รถสวยมากครับผม
เออ ใช่
เป็นเชฟโรเลตเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับเป็นรถบ้านรถสวยมากไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนแน่แท้นะครับนะฮะตอนนี้ปกติรถราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่แล้วค่ะ
ผมลดไปแสนห้า
ปรเมศ
แสนห้าหมดแล้วเงินพันกว่าติดลบแล้วทีนี้
เดือนเดือน เดือนเดือนเดือนหนึ่งกินอะไรเนี่ย
อ่าลดไปแสนห้าคันนี้ขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอจากปกติราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ
ถูกต้องลดไปแสนห้าเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะใครสนใจนะคะนอกจากลดแสนห้าแล้วนะคะคันนี้เขายังดาวแค่เก้าบาทเท่านั้นค่ะฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ย
แสนห้า ถูกต้องครับผม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบสองเดือนรับประกันตัวเครื่องอีกหนึ่งปีด้วย
ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆปีสิบห้า
อุ้ยถูกอ่ะปกติเขาผ่อนกันเป็นหมื่นนะจ๊ะ
นะครับปีสิบห้าคันนี้ขอโม้เลย
อืม
ของดีจริงนะครับเขาบอกว่าอ้าวเราซื้อไปหาอะไรที่ไหนคุณครับนะครับผมจะบอกเลยว่าอะไรของเชฟโรเลตยังอยู่ในประเทศไทยอีกเป็นสิบสิบปี
จ้ะ ไม่ต้องกลัว
ครับผมขี่ไปเลยสบายใจได้
อ่า อ่านะคะเขายังมีอะไรอยู่นะใครที่บอกว่าเฮ้ยก็เขาปิดไปแล้วอะจะซื้อไปทำไมบอกเลยว่าอะไรเขายังมีอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นะครับ อ่า มีครับผมมีแน่นอนแน่แท้แน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
นะครับสบายใจขี่ไปได้เลยนะครับ
มา
เอาละครับมาดู Ford Ranger กันบ้างนะครับ Ford Ranger คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวยกสูงแคปนะครับ อันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
คันนี้อยากขายนะครับอยากขายลดไปสัก สองหมื่น บาทครับผม
ลดสองหมื่นเลยเหรอ
ลด สองหมื่น เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ราคาไม่ถึงห้าแสนราคาราคาอยู่ที่สี่แสนเก้าหมื่น เท่าไหร่วะ
เก้าพัน บาท <laughs> นะครับ
โอ้โห
คันนี้สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
เออ
อยากจะซื้อติดบ้านไปสักคันอยากจะซื้อเพิ่มอีกสักคันหรือว่าอยากจะซื้อใหม่เป็นรถคันแรกของตัวเองนะครับ
จ้ะ อ่า
มาได้เลยที่ เก้าเก้าเก้า บ้านสวิต
ถูกต้อง
มีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์
ใช่
ทุกเรทราคาผ่อนค่างวดเรามีหมดนะครับตั้งแต่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น
ใช่ใครอยากใครที่บอกว่ามีกำลังจะผ่อนเดือนละเท่านี้ต้องซื้อรุ่นไหนถามได้
นะครับ ครับผม
นะคะที่นี่เขาให้คำปรึกษาและที่สำคัญเลยนะคะเขามีสามสาขาด้วยอ่านะคะ
ครับผมนะ อยากจะหมุนรถแต่ไม่มีเวลาไม่เป็นไรครับผมนะทัก inbox เข้ามาก่อน อยากจะมาดูรถแต่ไม่มีที่พักที่หลับที่นอนนะครับไม่เป็นไรเรามีที่พักที่หลับที่นอนให้ฟรี
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่าห้องที่นี่ยังว่างอยู่ค่ะ
มาเลยครับผมจะเป็นห้องผมก็ได้จะเป็นห้องคุณพริตตี้ก็ได้นะครับ
<laughs> เอ อ
แต่ผมถามจริง
ถามว่า
พี่ชื่ออะไรผมลืมแล้วเนี่ย
นั่นไงปรเมศหักเงินเดือนปรเมศต่อเลยนะนะชื่อแคทไงแคท
พริตตี้ พี่แคทครับผมสวัสดีครับพี่แคทครับ
เออ โอ้ยจะจบไลฟ์แล้วเพิ่งจะสวัสดี
<laughs>
<laughs> โอ้ยปรเมศเออ
เอาละครับผม มาสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟอร์นิเจอร์คันนี้ครับรถสวยมากนะครับดาวเก้าบาทขับฟรีเก้าสิบวันจ่ายค่างวดอีกหนึ่งงวดรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปีมีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีกหนึ่งปีช่วยเหลือแบบไหนครับผมสมมติว่า
จ้า ใช่ ก็ยัง อ่าว่ามา
อ่ะเอาบ้าไปก่อน
สมมุติว่ารถเกิดเสียเขาก็มีบริการรถลากให้ด้วยอ่ะสามารถติดต่อสอบถามได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยอ่ะ
<laughs> ครับผม มี ครับผมโทรขอความช่วยเหลือได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จะอยู่แห่งแห่งคนไหนตำบลใด
<laughs> เดี๋ยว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 
แห่งคนไหนตำบลใด
เดี๋ยวแห่งหนใดเนี่ยคือ
<laughs>
มาจากไหนเนี่ยปรเมศ <laughs> โอ้ย
เอาละครับ
เออ
เออพูดไปพูดมาก็ลิ้นพันกันเอามาเติมดิเร็วๆ
<laughs>
เอาละครับผมคันนี้ดาวเก้าบาทน่าจะไม่จบจากคันนี้นะคันนี้เพราะว่ารถสวยมากหล่อจริงนะครับเอาละครับไปเปลี่ยนค่ายกันดีกว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะมา มาต่อเลย
มาดู Mazda บี ที ห้าสิบ สี่ประตูคันนี้ปีสองพันสิบห้านะครับ
จ้า
อ่าเป็นสี่ประตูเกียร์อ่าเกียร์ธรรมดา คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้อยากขายอย่างรุนแรงนะครับอยากขายอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าไม่มีใครรักมันขี้นก
อย่างรุนแรงเลย
อ่าคันนี้ลดไป
<laughs>
สองหมื่น เหมือนกันเอา
อ่ะลดไปสองหมื่นเลยนะปกติ
จาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้า
สี่แสนเจ็ดเก้าตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
โอเคครับผมเยี่ยมมากคิดเร็วมากจะเล่นไพ่บ่อย
เปล่าค่ะเพราะจำได้ไงมาดูราคา <laughs> อ่ะ
<laughs> อ๋อจำได้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านผู้ชมนะครับจัดไปดาวเก้าบาทพอ
ใช่ ใช่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะฟรีเก้าสิบวันนะคะ
ครับผม
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบสองเดือนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าราคาถูกจริงอืม
ถูกต้อง ถูกจริงอะไรจริงนะครับไปดูคันต่อไปพระเอกหล่อของเรากำลังเป็นข่าวนะครับ
ใช่แล้วจ้ะ มา เป็นข่าวอีกแล้ว
เชฟเชฟโรเลตสี่ประตูตัวนี้ปีสิบเก้านะจ๊ะจะบอกให้ครับผมเป็นตัว
ใช่
แอล ที จัดทรงเตี้ยโหลดเตี้ยใส่แม็กซิ่งโอ้โหอะไรก็เท่ไปหมดนะครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าราคาถูกถูกนะครับ ปกติผมขายอยู่หกแสน
สี่หมื่นเก้าพัน
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ลดเท่าไหร่
ลดไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเอา
โอ้โหลดอีกแสนห้า
ลดไปแสนห้า
อ่ะคำนวณเองว่าเหลือเท่าไหร่ <laughs> อ้าว
เอาเครื่องเรียกเครื่องเรียกมาเนี่ยเครื่องเรียกมาเนี่ยเอาละครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคำนวณกดเครื่องเรียกเอานะครับเอาเป็นว่าเราขาย
อ่าใช่นะคะ
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอก็ดาวตามปกติเก้าบาท
ถูกต้องแล้วนะคะและที่สำคัญเลยนะคะใครที่บอกว่าดูไลฟ์นี้อยู่กดแชร์ไปแล้วกดเก้ามาให้เราหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตอนนี้มีคนดูเราเยอะแค่ไหนเนาะหรือว่าถ้าคุณแชร์ไปปุ๊บนะมีคนสนใจออกเชฟคันนี้ปุ๊บคุณได้อีกห้าพัน
ใช่ ห้าพัน
ถูกต้อง
มีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีฝูงมีลูกน้อง แนะนำมาเอาไป ห้าพัน บาทห้าพัน
ใช่
บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะอ่านะคะ
นะมาตัวนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดาวเก้าบาทครับผมนะครับเอาแบบนี้ไหม
ใช่
มาดูรถเก๋งกันข้างหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งนี่เพิ่งขับมาใหม่นี่ยังไม่รู้ราคาเลยนะเนี่ยคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ นี่คือเพิ่งมาใหม่เลยเหรอ
เป็น Honda Civic เอฟ ดี นะครับผมเอฟ
โอ้ยสวยอ่ะ
ดี นะครับสวยมากสีบอลเงินนะครับใส่แม็กเขาหากันเยอะนะเนี่ยนะครับวัยรุ่นกำลังเล่นกันเลยนะครับตัวนี้ราคาประมาณ
ใช่
สามแสน กว่าบาทเอาประมาณเลย
พูดไปค่ะพูดไปพูดไป
อ่าประมาณ สามแสน กว่าบาทครับผมนี่ฮะใครชอบรถกดหนึ่งชอบคนกดเก้านะครับ
กดศูนย์เอาพริตตี้ออกไป
<laughs> นะครับคันนี้ดาวเก้าบาทเช่นกันครับผม Civic เอฟ
เอ อ
ดี นะครับ Civic เอฟ ดี ไปดูรถอีกคันหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งขอขอเป็นกระบะก่อนช่วงแรกนะครับเดี๋ยวพาไปดูเก่งนี้
มาค่ะ ด้านนี้ อ่า
X Series ปี สองพันสิบแปด รีบเดินครับดอลละลายนะครับผมรีบเดินนะ
ซิลิโคนเยอะมากค่ะทั้งตัว
X Series ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
มา
คันนี้ สี่ ประตูนะครับนี่ใส่แม็กทรงยีราฟแคะโหลดเตี้ยเรียบร้อยนะครับจัดทรงหล่อเลย
ใช่แล้ว
โอ้คันนี้แบบ วี พี มากเลยอ่ะ
สวยมากนะคันนี้
หล่อมากเลยนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
คันจริงสวยมากคันจริงสวยมากใครสนใจก็มาดูได้นะคะ
ใช่ ใครอยากจะลองขับนะครับมา
อ่ะ
มาลองขับได้เลยนะครับทางเราไม่หวงนะครับอยากลองขับขับได้เลยก่อนตัดสินใจนะครับนี่เลยนะฮะซื้อรถทั้งทีต้องลองขับ
ใช่แล้ว ใช่ ถูกต้อง นะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ ถ้าผมถ้าผมจะเอาเมียผมลองขับได้ไหม
เฮ้ยมันลองขับไม่ได้มันลองมันลองขี่ได้เออเอ้า
<laughs> อ่านะครับชอบตรงนี้แหละ
มาไปเร็ว <laughs> เออ
เอาละครับคันนี้ราคาปกติเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลด สองหมื่น บาทคันนี้
อุ้ยรถสองหมื่นเลยเหรอ
โทษฐานจอดประมาณเจ็ดวันแล้ว
เจ็ดวันนี่แค่เจ็ดวันเองที่อื่นเขาจอดกันเป็นเดือน
พอ
<laughs> เออนะคะใครสนใจคันนี้นะคะดาวเก้าบาทเช่นกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะกับฟรีขับฟรีเก้าสิบวันด้วยอ่ามาเลย
อ่านะครับ ใช่ครับผมอ่าทางงวดเราก็จ่ายให้งวดหนึ่งนะครับ
ถูกต้อง
อ่ายังอยู่กับ Blue Power อยู่ครับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ
จ้า
ราคานะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมจำไม่ได้ครับผมคันนี้นะฮะราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เออ
คันนี้ลดอ่าขออนุญาตลดหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเลย
อ่าหมื่นหนึ่ง
ลดให้เลยไม่ต้องไม่ต้องขอส่วนลดแล้วเราลดให้ทันทีเลยนะคะและก็ออกรถแค่เก้าบาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะคะดอกเบี้ย
ไม่ต้องขอครับผม ถูกต้อง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบสองเดือนค่ะฟรีเก้าสิบวันค่ะบริการฉุกเฉินฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยอ่ามา
ครับผม อ่าครับผมมาดูนวัตกรรมใหม่ที่ผมทำขึ้นมาเมื่อวานนะครับ
อันนี้ทำเองเหรอ
นี่ครับผมนี่ผมหล่อฝาโปรงคาร์บอนขึ้นมาเองนะครับ
อ่า
ทำไมผมมาหล่อนะครับนี่เลยครับมันเพราะมันเป็นยี่ห้อเก้าเก้าเก้าสุวิท เอฟ ซี
ว้า
เป็นไงเจ๋งเปล่านะครับเอาละครับขอโม้นานๆหน่อยคันนี้นะครับมาถึงรถคันนี้
ไม่ธรรมดา เออ อ่ะโมนานใช่ไหมเดี๋ยวไปรอในรถ
นาน นอนพักเลยนะฮะนอนพักได้เลยนะครับคันนี้เป็น
<laughs> อ่ะมา
Isuzu All New ปี สองพันสิบสอง เขาเรียกว่าเป็นตัว
จ้า
Smart Cab ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเน้นใช้งานรับประกันเครื่องยนต์เกียร์หนึ่งปีนะครับไม่พังยกเว้นตั้งแต่ว่าลูกค้าจะขอรถคันนี้เนื้อคู่คันนี้เอาไปยัดแรงมาแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้นะครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ
แปลงไปหน้า MU-X นะครับนี่เลยใส่กับตกแต่งจากประเทศเลบานอนนะครับ
โอ้โห ศัลยกรรมตกแต่ง <laughs> แหม
นะเกาหลีเกาหลีไม่ไปครับผมนะฮะโรคระบาดเยอะไปเลบานอนดีกว่าครับผมนะครับตัว่นี้
แม เออ
แปลงไปหน้า MU-X ครับผมไปหน้าโปรเจคเตอร์ครับผมก็จะหน้าโครเมียม นี่โลโก้อีซูนะครับผมไทเทเป็นไงโคตรเท่เลยนะครับไม่มีใครมีนะครับ
สวยมากอ่ะคันนี้
ป้ายทะเบียนยังเป็นป้ายเก้าเก้ารูปบ้านสวิตนะครับนี่สุดยอดนะครับผมเราแถมทุกชิ้นส่วนนะครับ
ใช่
มีไฟ daylight ด้วยนะครับอ่า day day อ่า day day
เดไม่ใช่เดโอ้โห
เอาไป daylight ครับผมนะฮะ แล้วก็สปอตไลท์นะครับจังหน้าสีแดงดำ two-tone โอ้โคตรหล่อเลยทีเดียวนะครับรวมๆนี้บอกว่าหล่อนะครับฟะ
ใช่แล้วค่ะ ลักษณะที่เดเนี่ยคือปรเมศแล้วล่ะไม่ใช่ไฟ <laughs> เออ
อะ อ่านะฮะ คันนี้ขอโม้หน่อยขอ เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับตัวนี้ขออนุญาตบอกว่าอ่าจะมีเงินดาว
ค่ะ
นิดหนึ่งนะครับดาวเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับตัวนี้อยากได้ของหล่อๆนี้ต้องลงทุนหน่อยนะครับ
อ่าแค่นี้นะ ใช่แล้ว
ประตูเราก็ wrap Kevlar หุ้ม Kevlar ให้นะครับตัวนี้รับประกันสองร้อยปีเต็ม
เท่าไหร่นะ
สองร้อยปีเต็ม
โอ้โหพอละแม่ลูกค้าคงอยู่ไม่ถึงขนาดนั้น
รับประกันจนเบื่อแล้วกันอะ รับประกันจนเบื่อครับผมนะครับตอนนี้
โอ้โหสองร้อยปี
เดี๋ยวแถมเบาะลิโลให้อีกหนึ่งคู่เลือกเอาสีแดงสีน้ำเงินสีดำเลือกเอานะครับ
อ่า เลือกเอาได้เลยชอบสีไหนอ่านะคะ
อ่า ก่อนส่งมอบรถนะครับรถทุกคันลืมบอกเราจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เพื่อความมั่นใจนะครับ
จ้า ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะวันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาหรือยัง
ถ่ายออกแล้วครับแต่ยังไม่เติมเข้าครับผมนะ
<laughs> แหม่ชอบจริงเลย
คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่ะ
บาทนะผมขายอยู่แต่ปกติในไลฟ์สดเราจะขายเพียง
มาค่ะ
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอ
ถูกต้องแล้วนะคะใครดูไลฟ์สดเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณจะได้ราคาพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นนะคะกดแชร์ไปเยอะๆแล้วกดก้าวมาให้เราด้วยและที่สำคัญนะคันนี้ใครสนใจสอบถามได้เงินดาวน์เท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า ครับผม มาทัก inbox เข้ามาครับผมนะฮะกดไลค์ไปหน่อยกดแชร์ไป่หน่อยนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไปดูรถเก๋งข้างในดีกว่าแฟนคลับรถเก๋งก็เยอะไปไปดูรถเก๋งดีกว่ามา
ถูกต้องแล้ว ใช ใช่แล้ว เอาไปไหนคะ เอาไปรถเก๋งแล้วเหรอ ไปค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีรถมากกว่าสามร้อย สี่ร้อยคันนะคะ
โอ้เยอะนะครับ
ถ้าวันนี้พูดถึงตีสี่คงไม่หมดอะบอกเลย
ใช่ประมาณนี้เลยนะครับ
ใช่
ไม่เป็น อี ซู แบบนี้เราก็มีนะครับ อี ซู Highlander สี่ประตูปีศูนย์เจ็ดคันนี้นะครับราคา
อ่า
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใส่แม็กขอบยี่สิบเรียบร้อยนะครับคันนี้รถบ้านสีเดิมอะไรเดิมทุกอย่างใส่ใส่แม็กให้
ใช่แล้ว
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทดาวเก้าบาทแค่นั้นเองนะครับ
ถูกต้อง
เออหรือจะเป็นนี่เลยหันหมุนทันไหมนี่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 นะครับ toyota นะครับรีโวรีโวนะครับอันนี้แคปนะครับ
เออ
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ปีสองพันสิบหกนะครับคันนี้หรือว่าปีสองพันสิบห้า
ค่ะ ใช่แล้ว
สี่ประตูคันนี้นะครับสี่ประตูนะฮะคันนี้ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่งเรียบร้อยเป็นทรงยีราฟแคะนะครับไปดูรถเก๋งดีกว่านะครับไปดูรถเก๋งกันดีกว่าเฮ้ยมาซอยนู้นนี่หว่า
ถูก ถูกต้องค่ะ ไปซอยนู้น
ไปซอยนู้นไปไปซอยนี้นี่นี่นี่คันนี้ครับผมเออไปเลยอ่ะเราไปไปเดิน
ไปซอยไหน อ๋อไป <laughs>
<laughs> รถเก๋งแล้วก็มีครับผมใครจะได้รถเก๋งราคาอ่าสองแสนสามแสนนะครับค่างวดไม่แรงนะครับ
ใช่ใครที่บอกว่าอยากรู้ว่าสมมติว่าตัวเองเนี่ยมีกำลังผ่อนเดือนละเท่าไหร่บอกได้สามพันสี่พันห้าพันมีหมดมีหมดเลยนะที่เนี่ยบอกเลย
อ่า อ่าครับผม ครับผมหรือว่าจะเป็นคันนี้ครับผม
มา
Honda Jazz นะครับเจนแรกเลยนะครับตัวนี้ราคา สองแสนเก้าพัน บาท
อุ้ยสองแสนเก้าเองเหรอ
สองแสนเก้าพัน บาท สองแสนเก้าพัน เอาขาย สองแสน ดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปรเมศเงินเดือนเราเหลือไหม
ฮะฮะ ตอนนี้ไม่ไม่เหลือไม่เหลือแล้วเดี๋ยวกู้ธอสมาใช้หนี้แล้วกัน
<laughs> กู้ทอสองเขายังไม่ให้เราเลยนะ <laughs>
นะครับขาย สองแสน พอคันนี้มา
สองแสนถ้วนๆใช่
ผ่อนงวด สี่พัน กว่าบาท ดาวเก้าบาทเช่นเดียวกัน
ถูกต้องนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าดาวเก้าบาทผ่อนเดือนละแค่ สี่พัน กว่าบาทหูถูกมากนะคะ
ครับผม อ่า สองแสนถ้วน
อันนี้บอกเลยว่าผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางคันอีกนะเออนะ
ใช่ถูกต้องครับแอร์เย็นเพียงพอครับผม Honda Jazz มา
ใช่ มา
คันต่อไปเป็นนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเก้า
นี่คันนี้น่ารัก
นะครับปีสองพันสิบเก้า นะครับผม สีบอลเงินนะครับสีแบบว่าสิริมงคลมากกันเลยสีบอลเงินราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านผู้ชมอยากจะให้แพนกล้องไปนะครับรถเรามีเพียบมีเป็นครุครุด นะครับ มีเป็นครุครุดนะครับ
อ่า
อยากได้รถรุ่นไหนแบบไหนทัก inbox มาสอบถามนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวรอบบ่ายเจอกันอีกไม่ใช่ไม่ใช่รอบบ่ายพรุ่งนี้ตอนบ่ายเจอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ